犯规粘连。
ไทยบันเทิงวันนี้จะพาไปดูลูกหลานนักแสดงงิ้วหรือว่านักแสดงอุปรากรจีนคนหนึ่งนะครับที่พยายามทำให้งิ้วเป็นที่รู้จักในกลุ่มเยาวชนด้วยการจัดทำเว็บไซต์และของที่ระลึกต่างๆซึ่งเธอก็หวังว่าจะมีผู้ให้ความสำคัญกับงิ้วจนนำไปสู่การก่อสร้างโรงงิ้วและมีคณะงิ้วแสดงอย่างถาวรครับ
สวัสดีค่ะ ช่วงเทศกาลถือศีลกินเจนะคะ ก็มักจะมีงิ้วแสดงอยู่ตามศาลเจ้า หรือโรงเจค่ะ แต่หากไม่ใช่เทศกาลสำคัญแล้วคงยากที่จะเห็นศิลปะการแสดงที่สวยงามนี้นะคะ ความหวังที่จะให้มีโรงงิ้วและคณะงิ้วถาวร เพื่อสืบสานศิลปะการแสดงอันเก่าแก่สู่รุ่นต่อไปทำให้ลูกหลานนักแสดงงิ้วจัดทำเว็บไซต์และของที่ระลึกเอาใจกลุ่มวัยรุ่นค่ะ
ในเทศกาลถือศีลกินเจในช่วงนี้นะคะก็จะเห็นว่ามีงิ้วแสดงอยู่ตามศาลเจ้าหรือว่าโรงเจนะคะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่เทศกาลสำคัญสำคัญนั้นก็ยากค่ะที่เราจะได้เห็นศิลปะการแสดงที่สวยงามแบบนี้ซึ่งความหวังที่จะให้มีโรงงิ้วและก็คณะงิ้วอย่างถาวรเพื่อที่เป็นการสืบสานศิลปะการแสดงอันเก่าแก่ไปสู่รุ่นต่อๆไปก็ทำให้ลูกหลานของนักแสดงงิ้วนั้นมีการจัดทำเว็บไซต์และก็ของที่ระลึกเพื่อที่จะให้เข้าถึงกลุ่มวัยรุ่นหันมาสนใจการแสดงงิ้วค่ะ
ท่วงท่าและเสียงขับร้องเป็นภาษาจีนที่ดุดัน ภายใต้สีสันของใบหน้าและเครื่องแต่งกาย บ่งบอกเอกลักษณ์ของศิลปะการแสดงจากจีน ที่เรียกว่างิ้ว ที่เข้ามาในประเทศไทยเมื่อหลายร้อยปีก่อน และจนถึงวันนี้ยังคงเป็นที่ชื่นชอบของผู้ชมชาวไทยเชื้อสายจีน ช่วงเทศกาลถือศีลกินเจ โรงเจบุญสมาคม จะคึกคักด้วยชาวไทยเชื้อสายจีน โดยเฉพาะผู้สูงอายุมานั่งรอชมงิ้ว จากคณะที่สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาแสดงที่หน้าโรงเจ ซึ่งก่อสร้างเป็นโรงงิ้วถาวร โดยปีนี้เป็นคณะเหล่าบ่วงหมิงเฮง ซึ่งเล่นที่นี่มากว่าสิบปี สุดาพรแซ่อื้อ เดินทางมาจากจังหวัดเชียงใหม่ นอกจากเพื่อร่วมงานเทศกาลถือศีลกินเจในกรุงเทพแล้ว เธอยังตั้งใจมาดูงิ้วอีกด้วย
ก็มากินเจด้วย ก็มาเที่ยวด้วย ก็ดูงิ้วด้วย ก็มีงิ้วหลายโรงที่ให้ที่ให้เราดูแล้วก็มาเปรียบเทียบกัน อ๋อเชียงใหม่เหรอคะ เชียงใหม่อยู่ ใกล้ๆกับราชภัฏอะค่ะ บ้านนะ ตอนนี้ไม่มีค่ะ เขาไม่เขาไม่ว่าจ้างไปนะก็คนเขาฟังเด็กรุ่นใหม่เขาฟังไม่รู้เรื่องเนี่ยเขาชอบไป ร้องรำทำเพลงใช่ไหม แล้วคนรุ่นเก่าก็ถือว่า เดี๋ยวนี้งิ้วก็เล่นให้แต่เจ้าดูไง คนเขาไม่ดูกันหรอก จะให้ทำไงอะประชาชนพวก ลูกคนจีนเขาไม่ค่อยดูอะ คนแก่ที่ดูดูมันก็จะหมดรุ่นอะอย่างหมดรุ่นเงี้ยเขาก็จะเริ่มหมดไปแล้วใช่ไหมเนี่ยอย่างรุ่นป้านี่ก็จะหมดกันอะ <laughs>
ศิลปะการแสดงที่สู่วัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์ของจีน ไม่ว่าจะเป็นภาษา เครื่องแต่งกาย และวิถีชีวิตที่สะท้อนผ่านขนบการเคารพเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และเรื่องราวต่างๆ กลายเป็นภาพที่มีให้เห็นบางตาลงทุกวัน หากจะพบได้ในเทศกาลสำคัญเท่านั้น แม้จะเป็นทายาทรุ่นหลานนักแสดงงิ้วชื่อดังแบทิเซีย และมีแม่เป็นผู้สืบทอดการแสดงงิ้วของครอบครัว แต่ธนพรจรัสแนว ยอมรับว่าไร้พรสวรรค์ในการแสดงงิ้ว ความผูกพันและรักในศิลปะการแสดงแขนงนี้ ทั้งยังเป็นห่วงว่างิ้วจะหายไปจากสังคมไทย ทำให้ธนพรใช้ความสนใจในเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ต มาจัดทำเว็บไซต์ งิ้ว ดอท คอม
พี่ก็เลยคิดว่าภาพตรงเนี้ยมันสามารถที่ แพร่กระจายไปให้ให้ให้เด็กวัยรุ่นได้ดูว่าความสวยงามของงิ้วมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แต่ว่ามันมีภาพแล้วทำยังไงให้มันมีข้อมูลประกอบกัน ถ้าเรารู้ถ้าเรารู้ก่อนว่าว่างิ้วแต่ละชุดเสื้อผ้าแต่ละชุดมีความหมายอย่างไงอาจจะดูง่ายขึ้น อืมพี่ก็เลยทำว่าทำในเมื่องิ้วเป็นของเก่าเว็บเป็นของใหม่ก็เลยทำเว็บงิ้ว
เว็บไซต์ งิ้ว ดอท คอม เป็นอีกมิติหนึ่งของการเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับงิ้ว ครอบคลุมทั้งในอดีตจนถึงปัจจุบัน ทำให้วัยรุ่นได้เปิดประตูเข้าไปสัมผัสกับงิ้วได้ง่ายยิ่งขึ้น ผ่านคลิปวิดีโอ ภาพถ่ายหลากสีสัน และห้องสนทนาที่เรียกว่าสนทนาหน้าโรง ไม่เพียงแต่สร้างเว็บไซต์งิ้วเท่านั้น ธนพรยังใช้ของเล่นที่สื่อถึงงิ้ว เช่นหน้ากาก ปูนปลาสเตอร์ ตุ๊กตา สร้างแรงดึงดูดในกลุ่มเด็กๆอีกด้วย แต่ความพยายามทุกวิถีทางให้งิ้วคงอยู่ โดยทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจของผู้หญิงคนหนึ่ง กลับมีผลตอบรับไม่ดีนัก
ว่าอยากสร้างโรงงิ้วถาวรแล้วมีพิพิธภัณฑ์อะไรอย่างเงี้ยมีมีโชว์มีความหมายของชุดแต่ละชุดมีการโรงเรียนสอนอือหือ เอาอยากมีหลายอย่างมากแต่ว่ามันคือความฝันเพราะว่าพี่เป็นแค่ มดตัวเล็กๆ <laughs> ทำคนเดียวคงไม่มีใครคงไม่ได้ผลนะคะเพราะว่าเหมือนไม้จิ้มฟันที่เคยเขาเคยคุยคุยกันไม้เดียวหักได้ถ้าหลายๆไม้ถ้าหลายๆคนช่วยกันมันก็จะหักยากเพราะพี่ทำคนเดียวก็เริ่มท้อค่ะอือฮะก็คิดเพราะมันได้แต่คิด คิดแล้วก็ทำทำแล้วก็มันจะหย่อมหนึ่งทั้งทั้งที่ประเทศไทยมีคนเป็นล้านล้านคนแต่พี่ทำได้แค่กลุ่มคนเป็นร้อยคน แล้วทำได้แค่แป๊บเดียวเพราะว่ามีแค่หน้ากากไปให้เด็กๆได้สนใจช่วงแวบเดียวแล้วเดี๋ยวคณะงิ้วก็ย้ายที่ไป
แม้เทคโนโลยีที่ทันสมัยจะทำให้สามารถชมงิ้วผ่านทางโทรทัศน์หรืออินเทอร์เน็ต แต่การชมผ่านเทคโนโลยี นอกจากจะไม่ได้สัมผัสกับอรรถรสที่แท้จริงของศิลปะการแสดงงิ้วแล้ว ยังขาดการเชื่อมสายสัมพันธ์ ระหว่างผู้ชมและนักแสดงที่จะเป็นแรงใจสนับสนุนให้การแสดงงิ้วก้าวต่อไป